เขาว่าจะเอาบาลอนแต่ว่าตอนนี้
มี sense กันดีเกิดขึ้นแต่แซนมอสโดนเปิด ulti จังหวะนี้โดนดึงกลับมาแล้วยังไงต่อพีซิงแอลมาเก็บไปได้ครับเหลือแค่บอมเบอร์แมนมันอยู่คนเดียวในทุ่งไม้แล้วก็ยังไงชิโนบุบอกฉันโกรธมากแล้วเธอเธอพยายามฆ่าฉันหลายช็อตเหลือเกิน
ชิโนบุ ต้นเกม
เจอคลัชชิ่งบอลไปแต่เซอร์ปี้โดนดึงมา
เซเลปี
และไม่สามารถเอาตัวเองรอดได้แต่เปิด
้
ulti มาแต่เอาเลือดเหลือกับแค่นั้น ถือว่าเป็น fight ผิดพลาดครับสำหรับเกิร์ลเน็กซ์โดเก็บบาลอนได้ไหมโอ้
เฮ้ยแม่เจ้า
ย เทียแล้วก็พยายามเอาเลนกลางแต่เลนกลางนี้เจอบันนี่ไงมาเจอกันที่เฟียวป้อมตีครับแต่ไม่มี
เอา
ulti ทำยังไงดีทำยังไงดีบันนี่ไงเขาพยายามจะแลกแต่ว่าแลกทำไมแฟนจังหวะนี้โอ้
เฮ้ยโอ้
เทียกันแฟนเนี่ยรอบแล้วบันนี่ไงโดนป้อมตีตาย ทีเนี่ยอาจจะโดนในส่วนของการ gank ที่เร็วพอสมควรแล้วตอนนี้ครับพยายามใช้โอ้
โอ้
สวยงามมากครับแล้วฝั่งของเอช็อคสามารถเก็บบาลอนไปได้และพยายาม
ซันนี่
ต่อครับมีบาลอนนะเชิดจังหวะนี้ฟื้นฟูเร็วมากและตีแรงมากเก็บส่วนของวาลัส ช็อตแฟดไปแต่ว่าไม่สามารถหาใครได้ใช้
โอ้ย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 
ulti มาจังหวะนี้แต่ว่าป้อมตีครับหนักพอสมควรหนักเกินไปดาเมียนล่วงลงไปครับแล้วก็เปิดใช้ ulti น็อกเทนจังหวะนี้แต่ทั้งสองทีมนี้อาจถึกกันไปถึกกันมาในมิโครว่าอาจจะอยู่รอดหรือเปล่า จี บี คิวทำทำ damage อยู่
คือยังไงชิโนบุ เลือดยังไม่ลด
แต่ว่าซานินก็สามารถเอาตัวเองรอดได้ จี บี คิว นี่โดนทางด้านบลอไซครับและเปิดชิโนบุใช้โล่กันแฟลตโพเวอร์ไลซ์เข้าไปหาแล้วว่าเซอร์ปี้เนี่ยได้ในส่วนของเชียวของนี่แต่ไม่อยู่ไม่รอดครับเจอฮีโร่เอนเชนส์มาจะมา
มาแล้วครับ
knock up ไปถึง สาม ตัวช้อนมาสวยงามมากเก็บทางด้านแอปเปิลชิพไปได้แต่ออนมาก็ใช้ ulti พยายามโค้งไว้อีกยัมมี่เจอทางด้านฝั่งของไคซ่าเก็บไปได้หนึ่งตัว
โอ้ บอกมาแล้ว
และ The Bomber One ก็โดดเข้าไปแล้วบอกมาฮีโร่เอนเชนเจอทางด้านแอปเปิลชิพ
กระโดดเข้าไปแล้ว ฮีโร่เซนชัน
knock up แต่ไดอาน่าหลุดอยู่แบบนี้เปิด stopwatch มายังไงต่อฝั่งของซามิล่าไม่สามารถเข้าไปได้ไม่มีที่ยืนนะครับทำไมดีเอช็อคเปิดมาเป็น
โอ้โห
triple kill ไปเรียบร้อยเหลือแค่ It's Yummy ตัวดี
แม้ว่าจะโดนแกงไปแต่ก็ยังสามารถเอาชีวิตรอดได้จังหวะนี้วอลเลย์แบร์บุกเข้าไปแล้วครับเวท
บุกเข้าไปโดย ulti พยายามที่จะปิดในส่วนของการ Tower Dive มาเปิดในส่วนเบลด Blade Dance แต่ว่า Slicing Maelstrom ไม่สามารถฆ่าได้แต่เดเฟอร์เขาเช็คแม่งเกินไปถึกมากเกินไปได้ป้อมแบบนี้โดยที่ป้อมเขาตีกลับมาบอลเองก็สามารถที่จะมาช่วยเก๊งได้แล้วก็บอมเบอร์แมนวันก็โดนเก็บไป
ไง
เคียวคิวยังไงแล้วก็เกิดท้องกันขึ้นแต่มังกรก็ยังเป็นของทางด้านของเจซุสไนครับและทีมไฟได้เริ่มพังงาดกันแล้วครับทางฝั่งของดัชชี่โดนทางด้านซ้ายเก็บเรียบร้อยฮีโร่เอ็นเชสแล้วก็โดนทางซ้ายมาคิยาโต้ไปฉันไม่รอดครับ
มังกร นี่ครับ โอ้โห
โอ้โหกลายเป็นทีมไว้ครับ เขาเองไม่หาจังหวะการซ้อนข้างหลังหรอโอ้จังหวะนี้พุ่งเข้ามาแล้วครับผม
อ่าเป็นยังไงครับเรียบร้อยครับนาเปิดไปนะครับได้สตาร์เก็บไปหนึ่งตัวนะครับเซนนาเปิดอติกลับไปแต่ยังช่วยเพื่อนไปไม่ทันนะครับ
โอ้
ออซัม
จังหวะตะกี้
จังหวะนี้มาฆ่าไปได้ double kill ครับจากด้านเซนนาแล้วก็เก็บไคซ่าเป็น kill ที่สาม
อ่ะไคซ่าเดินกลับบ้านไปแล้วไปตาย
ครับผม แล้วก็ one two ซ้ำครับ
ตอนนี้วับมาข้างหลังแล้วครับ นี่ครับแอดฟอร์
ชินโนบุครับพยายามที่จะรู้แต่รู้ไม่โดนครับ แล้วก็จ้าจ้าจังหวะนี้พยายามทุ่มเข้าไปใช้
องโก
ulti ขึ้นมา พยายามตีหลอดลงไป
โอ้
โอ้โหโคจิงโก้
พระเจ้าช่วย
มาจังหวะนี้สวยงามมากเก็บไปสอง kill สาม kill แล้วครับ
และสี่คิวเรียบร้อย
และ